ครับสวัสดีครับ เกี่ยวกับระบบ LINE QC Specialist นะครับ ก็จะเป็นระบบซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดยชาวญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อดีอยู่ทั้งหมด สาม ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดของเสียขึ้นในกระบวนการผลิตนะครับ โดยที่เมื่อพนักงานเนี่ยทำการผลิตชิ้นงานเนี่ยก็จะต้องทำการวัดค่าต่างๆของชิ้นงานไปด้วย ในขณะที่พนักงานวัดค่าชิ้นงานตรงนี้นะครับ เมื่อค่าของงานอยู่ใกล้ค่าควบคุมต่างๆ ที่ได้ทำการควบคุมไว้เนี่ยเครื่องจะทำการเตือนว่า ขณะนี้งานที่กำลังทำการผลิตอยู่ใกล้จะเกิดของเสียเกิดขึ้นภายในกระบวนการผลิตแล้ว จะต้องทำการปรับเครื่องหรือปรับแต่งเครื่องให้ค่าของงานเนี่ยอยู่ในค่าที่ control ไว้นะครับ ก็จะทำให้ลดของเสียในกระบวนการผลิตได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่สองเนี่ยครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการเก็บข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะเป็น Data ต่างๆ เราสามารถนำ Data ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยออกมานำการวิเคราะห์นะครับ หรือนำมาพัฒนาประสิทธิภาพในการผลิตภายในโรงงานได้นะครับ ส่วนข้อที่สามเนี่ยในการกรอกข้อมูลหรือใส่ข้อมูลต่างๆ ลงไปในซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะทำโดยอัตโนมัตินะครับ เพียงการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว โดยที่ไม่ต้องใช้การจดเลี่ยงการจดพลาด หรือการมองตัวอักษรพลาดได้นะครับ